สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนนะจ๊ะผู้ติดตามรับชมเบเบ้พาเพลินจ้า ไผรับชมหลักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า มื้อนี้เบเบ้กสิพาทุกคนมาเตรียมเฮ็ดสมูทตี้กล้วยหอม สำหรับสมูทตี้กล้วยหอมนั่นก็เป็นการเตรียมผลไม้ก่อนเนาะจ้า อันดับแรกเฮากะสิเอาผลไม้มาปอกเปลือกออก ซึ่ง เหตุที่เราเลือกเป็นกล้วยหอมนั่นก็เพราะว่ากล้วยหอมเป็นผลไม้ที่กินง่าย มีสรรพคุณหลายอย่างต่อร่างกายจ้ะ บ่ว่าสิเป็น อ่า ช่วยเติมเต็มความสดชื่นให้กับร่างกาย ช่วยให้ร่างกายคลายเครียดเนาะ แก้นอนบ่หลับ ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องผูก กินกล้วยหอมแล้วก็ยังช่วยลดความอ้วนได้นำ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และก็ป้องกันการเป็นตะคริวได้อีกด้วยจ้า สำหรับวิธีการหั่นกล้วยหอมนั่นก็ขึ้นอยู่กับเฮาว่าสิหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบใดเนาะ สำหรับ ในการหั่นครั้งนี้เฮาก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณจ้า เพื่อนำไปเฮ็ด อ่า กล้วยแช่ฟรีซไว้ แล้วก็เราก็จะแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืน พรุ่งนี้เราก็จะสามารถนำมาปั่นได้เนาะจ้า สำหรับกล้วยที่หั่นออกมาแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็สินำไปแช่ช่องฟรีซไว้จ้า สำหรับในช่องฟรีซนั้นก็มี อ่า บักหุ่งหรือมะละกอ แล้วก็มีฝรั่ง บักสีดาเนาะ แล้วก็ มะม่วงสุกจ้า หั่นแช่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมผลไม้เตรียมเฮ็ดสมูทตี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมการปั่นสมูทตี้กล้วยหอมกันเนาะว่าสิเป็นแบบใดจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมเบเบ้พาเพลินมาณโอกาสนี้เนาะจ้า ไผเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่พรุ่งนี้จ้า กับสมูทตี้อร่อยอร่อยจ้า